I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ยืดเยื้อนานไป แฉเซอร์จิมเรดคลิฟปรับแผนเข้าซื้อหุ้นแมนยูไนเต็ดบางส่วน สกายนิวสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ได้ทำการระบุว่าเซอร์จิมเรดคลิฟเปลี่ยนเป็นจะขอถือหุ้นขนาดเล็กกับแมนยูไนเต็ดหลังจากตระกูลเกลเซอร์ไม่ยอมขายทีมให้กับเขาสักทีเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเปลี่ยนใจเป็นขอซื้อหุ้นบางส่วนขนาดเล็กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของสกายนิวสื่อเมืองผู้ดี หลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ว่าพวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอทั้งแบบขายขาดทีมไปเลย และแบบขายหุ้นเพียงบางส่วนนั้นเซอร์จิมเรดคลิฟก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะเทคโอเวอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด โดยที่เขาต้องแข่งขันกับซิดยาซิมบินฮามัดอันธานีนักธุรกิจจากกาตาร์อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะรับข้อเสนอขอเทคโอเวอร์ทีมหรือไม่ทำให้ล่าสุดเซอร์จิมเรดคลิฟกำลังพิจารณาที่จะเปลี่ยนเป็นการซื้อหุ้นขนาดเล็กบางส่วน ซึ่งนั่นจะทำให้ตระกูลเกลเซอร์มีอำนาจสูงสุดคุมทีมต่อไป ทั้งนี้ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าโครงสร้างของข้อเสนอนี้จะเป็นยังไง รวมถึงเรื่องที่ว่าเรดคลิฟกับอินีออสบริษัทของเขามองว่าข้อเสนอแบบนี้จะเป็นหนทางที่จะช่วยทำให้พวกเขาได้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในอนาคตหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ แต่ข้อเสนอแบบนี้เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับ เพราะนอกจากตระกูลเกลเซอร์จะยังมีอำนาจสูงสุดต่อไปแล้วนั้น ดีไม่ดีทีมปีศาจแดงของเราจะได้ปิงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็เป็นได้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรกับข้อเสนอของเซอร์จิมเรดคลิฟลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไม่ใช่อาแจกนะสลาตันตั้งแง่เอริกเทนฮากมีปัญหารับมือสตาร์ดังสลาตันอิบราฮิโมวิชมองว่าเอริกเทนฮากฝีมือยังไม่ถึงขั้นที่จะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ โดยสลาตันกองหน้าทีมชาติสวีเดนตั้งคำถามถึงเอริกเทนฮากกับแนวทางปฏิบัติต่อนักเตะในทีม และมองว่าเขาอาจจะไม่เหมาะคุมทีมแมนยูไนเต็ดต่อไป โดยเอริกเทนฮากพยายามใช้วัฒนธรรมที่มีระเบียบวินัยมากขึ้นที่แมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนคุมทีม โดยตัดสินใจปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดที่วิพากษ์วิจารณ์สโมสรผ่านสื่อและยังแบนเจดอนซานโชอีกด้วย หลังจากนักเตะแถลงการตอบโต้และปฏิเสธขอโทษ โดยท่าทีแข็งกร้าวของเอริกเทนฮากทำให้เกิดเสียงแตกในหมู่แฟนบอลและกูรู และล่าสุดสลาตันแสดงความเห็นว่าเอริกเทนฮากยังขาดประสบการณ์ในการจัดการนักเตะชื่อดัง โดยสลาตันให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนในรายการทอล์กทีวีว่าการย้ายจากอาแจกมาสู่ยูไนเต็ดเหมือนที่เขาทำนั้นแตกต่างอย่างมาก ผมเคยอยู่กับทั้งสองสโมสร การย้ายจากอาแจกมาอยู่ยูไนเต็ดนั้น อย่างที่เขาทำมันเป็นความแตกต่างอย่างมาก คุณมีระเบียบวินัยที่แตกต่างกันออกไป อาแจกเป็นสโมสรที่มีพรสวรรค์พวกเขามีนักเตะพรสวรรค์สูงมากมายพวกเขาไม่มีสตาร์ชั้นนำประสบการณ์ของโค้ชคนนี้เป็นยังไงดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์เขามาอยู่กับยูไนเต็ดมันเป็นแนวทางที่แตกต่างนักเตะที่ยูไนเต็ดเป็นสตาร์ดังนะผมคิดว่าคุณจะปฏิบัติแบบเดียวกันกับตอนที่อยู่อาแจกได้คุณให้เวลาโค้ชมากแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของทีมว่าพวกเขาต้องการอะไรถ้าคุณฟังแฟนบอลคุณไม่มีเวลามากนักเพราะพวกเขาต้องการแชมป์ซึ่งผมเข้าใจเพราะพวกเขาเคยชินกับการได้แชมป์และสโมสรก็ต้องการแชมป์ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ด้วยสถานการณ์ของโค้ชผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังเผชิญกับสองสถานการณ์ที่แตกต่างกันแน่นอนว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจดอนซานโชและคริสเตียโนโรนัลโดผมไม่รู้เมื่อสิ่งต่างๆดีขึ้นก็ยังมีข้อผิดพลาดและปัญหาแต่คุณมองไม่เห็นเพราะเราชนะสลาตันกล่าวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแอนโทนีคืนทัพชัยชนะกู้ศรัทธา ห้า ประเด็นก่อนเกมแมนยูไนเต็ดปะทะกาลาตาซารายเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝานะครับในตอนนี้เนื่องจากผลงานของทีมปีศาจแดงย่ำแย่เหลือเกินในช่วงต้นฤดูกาลนี้ฉะนั้นแมตช์นี้ที่ต้องรับมือกาลาตาซารายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ในคืนวันอังคารที่ สาม ตุลาคมนี้กุนซือชาวดัตช์ต้องเอาชนะคู่แข่งจากแดนไก่งวงให้ได้นะครับเพื่อที่จะเรียกศรัทธาและความมั่นใจกลับคืนมาสู่ทีมอย่างไรก็ตามคู่แข่งจากตุรกีไม่เคยธรรมดาโดยฟอร์มการเล่นในเวลานี้แข็งแกร่งสุดๆนะครับและมีโอกาสที่จะบุกมาขย่ำเจ้าบ้านได้เช่นกันโดยประเด็นก่อนเกมในเกมนี้จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มต้นกันที่ หนึ่ง การกลับมาของแอนโทนีการกลับมาของแอนโทนีน่าจะทำให้เอริกเทนฮากมีทางเลือกในการจัดการเกมรุกให้อันตรายมากยิ่งขึ้นหลังช่วงที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ค่อนข้างฝืดนะครับในการสร้างโอกาสและการเจาะตะข่ายคู่แข่งสำหรับเกมล่าสุดเดอะหมุนลงเล่นให้กับปีศาจแดงก็คือแมตช์ที่ออกไปแพ้อาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากนั้นก็ขอตัวกลับบ้านเกิดไปเคลียร์คดีและกลับมาแมนเชสเตอร์มาให้การเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทั่งล่าสุดกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วจากสถานการณ์ที่ทีมต้องการชัยชนะอย่างมากหลังจากเกมแรกออกไปแพ้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เอริกเทนฮากเตรียมที่จะจัดแอนโทนีลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนแต่อาจจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงและคาดว่าตำแหน่งของเขาคงจะให้บรูโน่ เฟร์นันเดสรับบทบาทไปก่อนอย่างไรก็ตามการมีปีกชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบสาม ปีอยู่ในขุมกำลังเพื่อรับมือกาลาตาซารายคงทำให้เอริกเทนฮากสามารถวางเทคนิคที่หลากหลายได้มากขึ้นและที่สำคัญนั้นความกระหายอยากลงไปช่วยทีมของแอนโทนีน่าจะมีพลังแฝงที่ทำให้ยูไนเต็ดได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับในเกมนี้ สอง แรชฟอร์ดเปลี่ยนแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดโดนวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดในช่วงต้นฤดูกาลนี้ก็คือฟอร์มการเล่นของมาคัสแรชฟอร์ดที่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังเป็นอย่างมากนะครับหากเทียบกับฟอร์มของเจ้าตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามาคัสแรชฟอร์ดระเบิดฟอร์มขั้นเทพภายใต้การคุมบังเหียนของเอริกเทนฮากในซีซั่นแรกเมื่อจัดการซัดไปได้ถึง สามสิบ ประตูจากการลงเล่นในทุกรายการและช่วยให้แมนยูไนเต็ดติด top four คว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกและได้แชมป์คาราบาวครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับสาวกเลดอาร์มี่คาดหวังว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะรักษาฟอร์มสุดยอดเอาไว้ได้แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรนะครับเพราะตั้งแต่เปิดซีซั่นจนถึงตอนนี้หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีตะบันไปได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นในแมตช์แพ้อาร์เซนอลโดยที่แรชฟอร์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าพยายามเล่นฟุตบอลแบบ one man show และมุ่งทะลุเพราะมั่นใจเรื่องความสามารถเฉพาะตัวและความเร็วซึ่งเคยทำได้สำเร็จเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่สำหรับตอนนี้แนวรับคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่เอริกเทนฮากจำเป็นต้องทำเป็นอย่างยิ่งก็คือพยายามปรับเปลี่ยนทัศนคติของมาคัสแรชฟอร์ดให้หันมาเล่นเพื่อทีมมากขึ้นเพราะถ้าเขาทำได้เชื่อว่าเกมรุกของปีศาจแดงจะกลับมาโหดอีกครั้งและผลงานของทีมก็น่าจะกระเตื้องขึ้นกว่านี้ สาม ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในเกมนี้อาจลองของใหม่สำหรับเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินของแมนยูไนเต็ดในเวลานี้ก็คือปัญหาเกมรับที่ค่อนข้างรั่วสุดๆนะครับโดยพวกเขาเสียไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูจากการเล่นเกมลีก เจ็ด แมตช์และเสียรวมทุกรายการ สิบห้า ประตูเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งในปัญหาหลังยวบมาจากผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บแม้ตอนนี้ราฟาเอลวารานจะกลับมาคุมพื้นที่กองหลังแล้วแต่เขายังขาดลิซานโดมาติเนสที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าและต้องพักยาวตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนขณะที่ลุคชอที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อก็ยังต้องอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายส่วนอารอนมาบิสซาก้านั้นบาดเจ็บเอ็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านไตเรลมาเลเซียเจ็บเข่านะครับยังไม่ฟิตที่จะลงสนามช่วยทีมได้ในเวลานี้ส่วนเซคิโอเลกิรอนยังไม่ชัวร์ว่าจะลงเล่นเกมรับมือกาลาตาสลายได้หรือไม่หลังบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้พลาดช่วยทีมสองเกมหลังสุดนอกจากนี้ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะเขาพูดเปรยตอนให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนี้ว่าอันไตบายินเดียอาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงหลังผลงานของอังเดโอนาน่าไม่ค่อยเข้าเป้าตามที่คาดหวังเอาไว้ สี่ กาลาตาสลายฟอร์มไม่ธรรมดาจากสถิติของแมนยูไนเต็ดในการพบกับกาลาตาสลายที่โอลด์แทฟฟอร์ดถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับโดยพวกเขาไม่เคยแพ้ผู้มาเยือนจากแดนไก่งวงจากการพบกันสามแมตช์ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในเกมแชมเปี้ยนลีกแมนยูไนเต็ดเสมอกับกาลาตาสลายสามประตูต่อสามจากนั้นก็ถลุงยับไม่นับญาติสี่ประตูต่อศูนย์ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง ในรอบแบ่งกลุ่มอย่างไรก็ตามนะครับในฤดูกาลนี้กาลาตาสลายมีการเสริมทัพค่อนข้างน่ากลัวโดยเฉพาะการได้ผู้เล่นที่ผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกทั้งวินฟิดซาฮาฮาคิมซีเยสซึ่งพวกเขาเคยประทะฝีเท้ากับปีศาจแดงมาแล้วทั้งนั้นฟอร์มในตุรกีของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมากๆในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้ถึงหกเสมอหนึ่งเกมมีสิบเก้าคะแนนหลังอันดับสองตามหลังเฟเนบาเช่สองแต้มเท่านั้นขณะที่เกมแมตช์แชมเปี้ยนลีกพวกเขาโชว์ฟอร์มคัมแบ็กสุดยอดหลังตามหลังโคเปนเฮเกนศูนย์ประตูต่อสองก่อนจะสามารถไล่ตีเสมอสองประตูต่อสองได้อย่างสุดยอดฉะนั้นในการเยือนโรงละครแห่งความฝันกาลาตาสลายพบความมุ่งมั่นมาเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอนเพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าบ้านกำลังตกอยู่ในสภาพขาดความมั่นใจ และมีโอกาสดีที่จะจัดการปีศาจแดงคาบ้านได้ ห้า กู้ศรัทธาเอริกเทนฮากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการชัยชนะอย่างมากนะครับในเกมนี้ เพราะนอกจากจะทำให้ปีศาจแดงกลับมามีความมั่นใจแล้วนั้น และจะทำให้พวกเขากลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ยังเป็นการกู้ศรัทธาคืนมาจากแฟนบอล หลังจากช่วงที่ผ่านมาเอริกเทนฮากโดนวิจารณ์อย่างหนักกับการทำทีมที่ขาดจินตนาการในซีซั่นนี้ โดยเอริกเทนฮากกลายเป็นกุนซือความหวังใหม่ในการเรียกสปิริตปีศาจแดงกลับคืนสู่โรงละครแห่งความฝันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และทำให้แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่เล่นด้วยความมุ่งมั่น ตื่นเต้นเร้าใจ และเป็นพวกที่แพ้ยากเหมือนสมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกุมบังเหียน อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างกลับตาลปัตรอย่างรวดเร็ว เพราะฟอร์มของปีศาจแดงในซีซั่นนี้ มันไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าใดนัก โดยเฉพาะสไตล์การเล่นแบบสเปซสปะไม่เป็นทรง ขาดระบบที่ชัดเจน เกมรุกก็เล่นแบบตัวใครตัวมัน ส่วนเกมรับก็ขาดความแน่นอน การแพ้ สี่ จาก เจ็ด เกมแรกในพรีเมียร์ลีกนั้น ถือว่าเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ด ฉะนั้นเอริกเทนฮากต้องพยายามนำทีมคว้าชัยชนะพร้อมกับแนวทางการเล่นที่ยอดเยี่ยม เพื่อเป็นการเรียกศรัทธาจากสาวกเรดอาร์มี่กลับคืนมาให้ได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ชื่อของเอริกเทนฮากอาจจะขึ้นเป็นเต็งหนึ่งกุนซือที่จะว่างงานในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับ ถ้าคาบ้านอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับในเกมนี้สำหรับเอริกเทนฮากและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สาม ตุลาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Proof's gonna lower my I Q, and I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud.